คุณแม่ครับ คุณลุงคนนั้นเขาตาบอดเหรอครับ
อ๋อใช่จ้ะลูก คุณลุงเขาตาบอดเขามองไม่เห็นเขาก็เลยมาขายตุ๊กตาถักตรงนี้ลูก
ลุงคนเนี้ยนะ พี่ก็เห็นแกมาอย่างเงี้ยทุกวันแหละ แกคงอยากจะให้ลูกค้าที่เข้ามาซื้อกาแฟร้านเนี่ย เห็นแกแล้วก็สงสาร เพื่อที่ได้อุดหนุนแก แต่เอาจริงๆนะไอ้ของแบบนั้นน่ะไม่เห็นจะน่าซื้อตรงไหนเลย เฉยก็เฉย
เป็นไงลูกไปไหว้พระมาหิวขนมแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวแม่พาหนูไปกินขนมร้านนี้ก่อนนะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวถ้าเรากินเสร็จเดี๋ยวแม่จะพาไปเดินห้างไปซื้อเครื่องบินบังคับรุ่นใหม่ล่าสุดราคา สี่พัน บาทตามที่เราสัญญากันไว้โอเคไหม
โอเคครับ
ไปลูกไป
พี่เห็นลุงตาบอดตรงหน้าร้านนี้ไหม
อือฮึ
เวลาฉันมานั่งกินกาแฟร้านนี้ทีไรนะ ฉันจะเห็นแกมานั่งขายพวงกุญแจ เชือกถัก แล้วก็ตุ๊กตาไม้สานตรงนี้ตลอดเลยอะ
อืมลุงคนเนี้ยนะ พี่ก็เห็นแกมาอย่างเงี้ยทุกวันแหละ แกคงอยากจะให้ลูกค้าที่เข้ามาซื้อกาแฟร้านเนี่ย เห็นแกแล้วก็สงสาร เพื่อที่ได้อุดหนุนแก แต่เอาจริงๆนะไอ้ของแบบนั้นน่ะไม่เห็นจะน่าซื้อตรงไหนเลย เฉยก็เฉย
แต่เอาจริงๆนะพี่ ฉันก็เคยเดินไปดูของร้านแกอยู่นะ พวงกุญแจอ่ะน่ารักจะตาย แถมถูกด้วยนะพี่
ต่อให้จะน่ารักจะถูกแค่ไหนนะ พี่ก็ไม่มีทางซื้อของร้านแกหรอก สู้เอาเงินไปซื้อของในห้างหรูๆดีกว่า อย่าสนใจเลย มาคุยเรื่องของเราดีกว่า
ช่วยซื้อพวงกุญแจคนตาบอดหน่อยครับ ราคาถูกถูกสี่สิบบาทเองครับ
คุณแม่ครับ คุณลุงคนนั้นเขาตาบอดเหรอครับ
อ๋อใช่จ้ะลูก คุณลุงเขาตาบอดเขามองไม่เห็นเขาก็เลยมาขายตุ๊กตาถักตรงนี้ลูก แต่ลูกรู้ไหมว่าคุณลุงเขาขายของทุกวันเลยนะ แต่ก็ไม่ค่อยมีใครซื้อเขาหรอก เพราะว่าตุ๊กตาที่คุณลุงถัก หรือตุ๊กตาจัดสานที่คุณลุงทำเนี่ย มันไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่อะลูก
ผมขอซื้อพวงกุญแจของคุณลุงตัวหนึ่งได้ไหมครับ
พวงกุญแจ เชือกถักเนี่ยเหรอลูก
ใช่ครับ
แต่ผู้ดิดลืมไปหรือเปล่าว่าวันนี้เรามีนัดกันจะไปซื้อเครื่องบินบังคับใหม่ล่าสุดเลยนะราคาตั้ง สี่พัน บาทในห้างเลยนะลูก
แต่ว่าผมอยากได้พวงกุญแจเชือกถักของคุณลุงอะครับ
งั้นเอางี้นะลูกแม่ใช้ผู้ดิดเลือกระหว่างเครื่องบินบังคับรุ่นใหม่ล่าสุดราคา สี่พัน บาท กับตุ๊กตาเชือกถักราคา สี่สิบ บาทของคุณลุงตาบอดหนูจะเลือกอะไร
อื พวงกุญแจเชือกถักของคุณลุงครับ คุณลุงครับ ผมขอเอาพวงกุญแจถักตัวหนึ่งครับ
ได้เลยหนูเลือกเอาเลยตัวไหนก็เลือกเลยนะสี่สิบบาทเอง
เอาตัวสีฟ้าครับ
ได้เลยหยิบไปเลยลูก
คุณแม่ครับ ขอเงินหน่อยครับสี่สิบบาท
อันนี้ลูก
นี่ครับคุณลุง
ขอบใจมากนะหนู เนี่ยเป็นตัวแรกที่ลุงขายในวันนี้เลยนะ หนูรู้ไหมว่าเงินสี่สิบบาทเนี่ย ช่วยให้ลุงมีข้าวกินมื้อหนึ่งเลยนะ ขอบใจนะหนูขอให้หนูเนี่ย เจริญเจริญเติบโตขึ้นเป็นเด็กที่ดีนะเป็นคนดีนะลูกขอบใจครั้งหนึ่งนะ
คร
เออั
บ
ไปลูกกลับบ้านกัน
ครับ
พวงกุญแจครับพวงกุญแจคนตาบอดครับช่วยซื้อหน่อยครับ
ภูดิตครับแม่ขอถามอะไรภูดิตหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
ทำไมภูดิตถึงเลือกซื้อพวงกุญแจราคาสี่สิบบาทล่ะครับ ภูดิตไม่อยากได้เครื่องบินบังคับรุ่นใหม่ล่าสุดราคา สี่พัน บาทแล้วหรอ
อืม ก็อยากได้เครื่องบินนะครับ แต่ว่าคุณลุงเขาตาบอด ผมสงสารคุณลุง
สงสารคุณลุง ทำไมลูกถึงสงสารคุณลุงล่ะครับ
อืม ก็อยากได้เครื่องบินอยู่นะครับ แต่ว่าผมสงสารคุณลุงมากกว่า
สงสารคุณลุง ลูกสงสารอะไรคุณลุงอะครับ
ก็คุณลุงเขาตาบอด ผมกลัวคุณลุงเขาลำบาก แถมเมื่อกี้คุณแม่ก็พูดว่าไม่มีใครซื้อของคุณลุงเลย ผมกลัวคุณลุงเขาไม่มีเงินซื้อข้าว ก็เลยซื้อพวงกุญแจ คุณลุงจะได้มีเงินเอาไปซื้อข้าวกินครับ
โถลูก ตัวแค่นิดเดียวเองคิดได้ขนาดนี้แล้วหรอ ว่าแต่ภูดิตซื้อพวงกุญแจมาแค่อันเดียวเองนะ ภูดิตจะเล่นสนุกหรอ
แค่อันเดียวก็สนุกแล้วครับ
งั้นเอาอย่างนี้ไหมครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปซื้อของคุณลุงให้หมดเลยแล้วภูดิตก็เอาไปเล่นกับเพื่อนๆแทนเครื่องบินบังคับไงโอเคไหมครับ
โอเคครับ
ไปลูกไป
ช่วยซื้อพวงกุญแจคนตาบอดหน่อยครับ ช่วยซื้อหน่อยครับ
คุณลุงครับ ผมกลับมาอีกแล้วครับ
อืมเสียงคุ้นคุ้นอ๋อ หนูคนที่มาซื้อพวงกุญแจเมื่อกี้ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อ้าว กลับมาทำไมล่ะลูกฮะลืมอะไรเหรอ
อ๋อ เปล่าครับ ผมแค่จะมาซื้อพวงกุญแจของลุงหมดเลยอะครับ
ฮะ ซื้อหมดเลยเหรอลูก
ใช่ครับ
มันตั้งเยอะแยะหนูจะเอาไปทำอะไรลูก
อ๋อพอดีฉันจะซื้อให้ลูกอะจ้ะเอาไว้ให้ลูกเล่นกับเพื่อนๆแถวบ้าน ว่าแต่คุณลุงมีตุ๊กตาทั้งหมดกี่ตัวคะ
เออวันนี้ลุงเอามาสิบหกตัวนะลูก แล้วก็เมื่อกี้หนูซื้อไปหนึ่งตัวก็เลยเหลือสิบห้าตัว งั้นเดี๋ยวลุงเก็บใส่ถุงให้นะลูก อันเดี๋ยวช่วยลุงเก็บหน่อยกันแล้วกันเนาะ เอออ่ะลูก อ่ะ ทั้งหมดสิบห้าตัวนะลูกแล้วก็แถมตัวอ้วนนี้ด้วยนะ
ครับ
อ่ะอ่ะลูกได้แล้วกัน
เท่าไหร่จ้ะลุง
ทั้งหมดสิบห้าตัวตัวละสี่สิบบาท เออ หกร้อยบาทพอดีจ้ะ
คุณแม่ครับหกร้อยบาทหน่อยครับ
อันนี้ลูก
ขอบคุณครับ นี่ครับคุณลุง
เออ ขอบใจหนูมากนะลูก ลุงขอให้หนูเจริญเจริญโตไปก็เป็นผู้ใหญ่ที่ดีมีจิตใจเมตตากรุณาปราณีเหมือนตอนเด็กๆเลยนะลูกและขอให้เรียนเก่งๆนะลูก
ครับ
ขอให้สนุกกับการเล่นตุ๊กตาของลุงด้วยนะ
ครับ
เอาไปเล่นกับเพื่อนนะลูก
ครับคุณแม่
ไป
มา
สาธุ เจริญเจริญนะลูก